เปลี่ยนยางแล้วอย่างแรกที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือความนิ่มนวลในการขับนะครับ เวลาตกหลุมอะไรเนี่ยมันจะนิ่มกว่าเดิมนะ เพราะว่าหน้ายางมันกว้างขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเม้งนะครับจากช่องโปรแกรมเมอร์มือใหม่ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานรถไฟฟ้า FOMM One นะครับในระยะทาง หมื่น กิโลนะครับว่าพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาเริ่มกันที่ ปัญหาแรกที่ผมเจอนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของคันเร่งนะครับ คันเร่งตัวนี้นะครับซ้ายขวา ปัญหาที่เจอนะครับก็คือใช้รถไปสักพักนะครับ มันจะขึ้น สัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถสีแดงนะครับ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็คือใช้งาน คันเร่งได้แค่ ข้างเดียวนะครับ แล้วก็พอใช้งานไปสักพักก็จะใช้ไม่ได้เลย รถก็จะหยุดนิ่ง ก็ต้องดับเครื่องแล้วก็ขับใหม่ ก็ ใช้ได้สักพักก็เป็นอีกนะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ย ผมสอบถามไปทางฟอร์มก็คือเกิดจากตัว สายแพรที่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่ต่อตัวชุดคันเร่งพวงมาลัยตรงนี้นะครับ มัน อาจจะเกิดการขาดในหรืออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มาทำการเปลี่ยนให้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่า ไอ้ตัวสาย นะครับ สายคันเร่งเนี่ยเขาม้วนไว้ตรงนี้มันเป็นสายขนาดยาวมาก น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วเขาม้วนไว้ตรงนี้ เวลาเราเลี้ยวนะครับมันก็เลยเกิดการดึงนะครับ อาจจะทำให้มันขาดข้างในอะไรก็นะครับ เกิดขึ้นได้ ตัวตัวใหม่ที่เปลี่ยนให้เนี่ยจะเป็นตัวที่สั้นลงนะครับ พันแค่ประมาณ สองรอบนี่ก็ ใช้งานได้นะครับ อันนี้คือปัญหาแรกที่เจอนะครับ ส่วนปัญหาต่อไปนะครับที่ผมเจอก็คือ เรื่องของเสียงนะครับ เสียงของ หับมอเตอร์นะครับ เหมือนมีทรายอยู่ข้างในนะครับ คือช่วงจำได้ครับที่ อี พี ที่แล้วที่ผมเอาไปลงน้ำนะครับ แล้วก็มันต้องมีการตรวจเช็คนะครับสิบรายการนะครับ พวกมอเตอร์พวกอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนั้นที่ผมไปลงรู้สึกฟิว ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์มันจะขาดนะครับ แอร์ไม่เย็น ตัวที่สองก็คือ ตัว hub มอเตอร์นะครับ มันเกิดมีทรายอยู่ข้างใน หรือ พวกอะไรไปติดนะครับ เวลาเราไปลงน้ำนะครับ ก็ต้องถอดออกมาล้าง มาทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้งานได้นะครับ หลักๆก็ที่ผมเจอก็มีประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ใช้งานได้ปกติดี นะครับ อ่ะ ทีนี้จะเป็นส่วนของการแต่งรถเพิ่มนะครับ ที่ผมแต่งเข้ามา ก็จะเป็นการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ซึ่งขอบเดิมอ่ะมันจะเป็นขอบ สิบสี่ ใช่ไหมครับ ยางหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น หนึ่งสี่ห้าทับ หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ยางมันก็จะหน้าแคบนะครับ แต่ว่าสูง นะครับ ส่วนที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เอ็นไกล เจ็ด นิ้ว หน้ากว้าง เจ็ด นะครับ ออฟเซ็ต ลบยี่สิบสาม แล้วก็ยางขนาดนะครับ หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ ถ้าจะใส่เลยนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติด นะครับ มันจะติดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับ จะติดปีกนกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ทั้งสองข้างเลย ทีนี้วิธีแก้ผมก็คือ ให้เรานะครับใส่ spacer นะครับ เนี่ยลอง spacer ลอง spacer แล้วก็ใส่ ring hub ตรงนี้นะครับ อ่าลอง spacer ใส่ ring hub เพื่อที่จะให้ล้อมันได้ศูนย์นะครับ ก็ อันนี้ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ จะเป็นยางเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ จะเป็นหนึ่งเก้าห้าก็ได้ ถ้าใครอยากได้ความนิ่มนวล นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนที่เป็นล้อหน้าเนี่ย ล้อหน้าที่แรกผมใส่เป็น หนึ่งยางขนาดหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ทับห้าห้า มันใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้ครับ ตรงบางโคลนอันนี้ผมปาดออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันติด อ่าติดตรงนี้แล้วก็ จะติดด้านในด้วยนะครับนะส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นยางหนึ่งเจ็ดห้าจะเลี้ยวสุดแล้วมันจะติด ติดเยอะมากนะครับ อาจจะไปขูดตัวถังรถที่ทำให้มันลอยน้ำได้นะครับ จะไปขูดตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยางขนาดหนึ่งหกห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ซึ่งขอบเราเนี่ยเป็นขอบเจ็ดนิ้ว แต่ว่ายางเราเป็นหนึ่งหกห้านะครับ มันก็เลยมีการเบ่งของขอบยางนะครับ อ่ะมันเบ่งให้มันได้เต็มหน้ายางครับ แต่ก็รถเรามันวิ่งได้แค่เก้าสิบครับก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้อยู่ ครับ แล้วก็ ส่วนล้อหน้าที่ต้องแปลงนะครับ ก็คือก็ลอง spacer เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับลอง spacer แล้วก็ถอดนะครับ แผงกันฝุ่นด้านหลังนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเป็นสีดำๆนะ ถ้าใครสังเกตดูล้อเดิมนะครับ มันก็จะมีแผงกันฝุ่นอยู่ ผมก็เอาออกนะครับ เพราะว่าแนนก็จะใส่ล้อ แม็กตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ติดตัวนี่ครับ คิ้วซุ้มล้อเพิ่ม ครับ เพื่อ ให้มันถูกกฎหมายเนาะ เพราะว่า มันจะยื่นออกมาประมาณนิดนึงอยู่นะครับ ถ้าดูจากด้านข้าง นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน feeling ในการขับขี่นะครับ เปลี่ยนยางแล้วรู้สึกยังไงนะครับ Feeling ในการขับขี่ เปลี่ยนยางแล้วอย่างแรกที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือความนิ่มนวลในการขับนะครับ เวลาตกหลุมอะไรเนี่ยมันจะนิ่มกว่าเดิมนะ เพราะว่าหน้ายางมันกว้างขึ้น อ่า ตกหลุมแต่จากแต่ก่อนเราต้องขับช้าๆถึงเบรกเลยนะครับ ถ้าเจอลูกคลื่นหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้ พอมาเปลี่ยนสายยางตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ อ่าเหยียบเบรกนิดนึงแล้วก็ขับข้ามไปได้เลย การแต่งภายในนะครับ ผมก็จะ อันนี้เป็นกล้องมองหลังนะครับ เวลาถอยรถ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นี่ครับ เวลาถอยรถนะครับ เพราะว่า ด้านหลังบางทีเรามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่ ตัววัดโวลต์วัดไฟนะครับว่ากินกระแสเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็ติดเพิ่ม เป็นตัว อันนี้เป็นพัดลมนะครับ ด้านล่าง พัดลมตัวนั้นนะครับ เปิด ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังนะ ก็มีแค่นี้ อันนี้เป็นตัวเร่งพัดลมว่าเอาแรงหรือช้า ตัวนี้ผมติดไว้เพื่อที่จะดูว่านะครับ input อ่า อ่าที่เราใช้ไปนะครับ กระแสที่เราใช้ไปเนี่ย มันต้องไม่เกินหนึ่งแอมป์นะครับ เพราะว่า สังเกตจากตัวฝาตัวนี้ครับ ที่เขาเขียนบอกไว้ power ที่ออกมานะครับ ได้สูงสุด หนึ่งแอมป์นะครับ max สิบสอง วัตต์ ผมจะคุมไว้ไม่งั้นตัว ฟิวส์มันจะขาดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ ใช้ไป หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เครื่องตัวเครื่องอะไรไม่มีปัญหานะครับ ชุดอุปกรณ์ต่างๆไม่มีปัญหายังใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนล้อที่ผมเปลี่ยนมานี่ <coughs> บางคนอาจจะถามว่าเปลี่ยนล้อแล้ว ขับรถหนืดขึ้นไหม หรือว่ามีความคล่องตัวในการขับขี่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมก็จะบอกว่า เปลี่ยนล้อมาเนี่ยความนุ่มนวลอ่ะหนึ่งเพิ่มขึ้น สอง การควบคุมรถนะครับ จากแต่ก่อนพวงมาลัยมันจะไวมากๆนะครับ เพราะว่ามันหน้าสี่นิ้วเนาะเราหักนิดเดียวก็ไป ทีนี้ พอเปลี่ยนมาเป็นล้อไซส์นี้นะครับ เวลาเราหักเลี้ยวเนี่ยก็จะมีพวงมาลัยก็จะมีความหนักเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า ถ้าขับใหม่ๆ อาจจะรู้สึก หนักแขนหน่อยนะครับ แต่ว่าขับไปสักพักก็จะชินนะครับ แล้วก็ความหนืด ในการขับ ผมว่ามีผลนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ นะครับ น่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ไม่เยอะ ว่าขับไปมอเตอร์มันแรงอยู่แล้วนะครับ การออกตัวการอะไรเนี่ยก็จะ ทำได้ดีนะครับ ส่วนการอีกอย่างหนึ่งที่ feeling ที่หายไปก็คือการ drift นะครับ เพราะว่าถ้าใครเคยขับแรงๆตอนออกตัวใช่ไหมครับ ล้อมันเล็กเนาะ มันจะมีการฟรีการเข้าโค้งบางทีเรา ไปเจอพวกทรายอะไรมันจะมีการ drift ล้อปั่นปั่นหมุนๆนะครับ อันนี้ก็จะ ให้ feeling ที่น้อยลงนะครับ เพราะหน้ายางมันใหญ่นะครับ อาจจะ ปั่นได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนฟังก์ชันในการลอยน้ำนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ลอยน้ำได้เหมือนเดิม แต่ว่าการ เคลื่อนที่ไปในน้ำอาจจะช้าลงหน่อยนะครับ เพราะว่าแม็กของเราเปลี่ยนเป็น ลายธรรมดานะครับ ไม่ใช่ลายที่มาจากโรงงานนะครับ โดยสรุปก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือต้องการจะสอบถามเรื่องการใช้งานรถนะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่สอบถามเข้าไปได้ที่เพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ